สนับสนุนโดย True Temper Number One Sharp in Golf สนับสนุนโดย Rioma Maxima
ตัวผู้พันเองเริ่มมีชื่อเสียงคนเริ่มแบบจำได้อย่างเงี้ยค่ะช่วงช่วงไหนคะ
ครับ ก็พอหลังจากที่หนังเริ่มถ่ายไปยังไม่ได้ฉายดีเนี่ยก็จะเริ่มมีละเริ่มมีหนังสือมาสัมภาษณ์เริ่มอะไรอย่างงี้นะฮะเราก็
ค่ะ
เราก็ ก็สัมภาษณ์ไปตามนั้นคือจะมีคนจัดคิวให้
อือฮึ
ระหว่างถ่ายทำก็สัมภาษณ์ไป ก็พอเริ่มหนังภาพยนตร์เริ่มฉายภาคแรกเนี่ยคนก็เริ่มเพราะมันมีโปรโมทฮะก็จะเริ่มออกสื่อมากขึ้น
อือฮึ
ซึ่งตอนหนังฉายภาคแรกเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่าหนังมันฉายถึงไหน นึกออกไหม
<chuckles> เพราะมันถ่ายนานมากถูกไหมเยอะมาก
เพราะมันถ่าย
ต้องไปตัดอีก
มันถ่ายเยอะ
อืม
อะฉากนั้นฉากนี้หมดเลย
ค่ะค่ะ
จนไปดูภาคหนึ่งเรานั่งดูภาคหนึ่งด้วยกัน แฟนผมก็ไปนั่งดูด้วย อ้าวจบแล้วเหรอวะแล้ว
<laughs>
ไม่มีเราไง
เออเออที่เราถ่ายไปล่ะ
คือภาคหนึ่ง เอ้ย
อยู่ไหน
มันยังไง หรือว่ามันยังไงเนี่ยตกลงมีภาคสองต่อ
อ่า
คือเราถ่ายไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะ
อ๋อ
ภาคหนึ่งมันน่าจะเห็นเพราะว่าท่านน่ะนะตอนที่หนังฉายเนี่ยบอกเอาความตรงเลย ตอนหนังฉายรอบสื่อ ทีมงานอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์ยกฟิล์มม้วนหนังที่เขาตัดต่อ
อุ๊ย
มาเนี่ย
เฮ้ย
ท่านเนี่ยยังบอกว่าเบิร์ตซื้อธูปมา ผมเนี่ยเป็นคนไปซื้อธูปท่านเนี่ยเป็นคนเอาธูปมา ยืนไหว้อยู่ที่หน้าโรงภาพยนตร์
อ๋อ
แล้วผมกับพี่เอกอ่ะสรพงษ์นะฮะ
ครับผม
เข้าไปตามโรงต่างๆในรอบสื่อไปบอกคนว่าใจเย็นนะครับสวัสดีครับผมตอนนี้นะครับฟิล์มมาแล้วครับฟิล์มมาแล้วเพราะฟิล์มมันมาม้วนเดียวเขาก็ต้องโหลดเข้าโรงนี้ก่อนไปโหลดโรงนั้นโหลดโรงนั้น
อ๋อ
นี่คือภาพมันโอ้โหชุลหุกมากตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
คือเรียกว่า
ฟิล์มเนี่ยร้อนๆเลยอ่ะ
อ๋อ
ตัดกันถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆ
ครับ ใช่อย่างนี้เลยแล้วก็ตัดกันทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน
โอ้โห
แล้วตอนนั่งดูไม่มีเราอีกนะ
ครับ
ไม่มีไม่เห็น
มีแต่ตอนผมจำได้ตอนภาคหนึ่งเนี่ยจะเป็นเด็กๆตอนแรกเป็น
เด็กล้วนๆครับ
เออใช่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 
เด็กล้วนๆเอาแล้ว แล้วไปดูกับภรรยาภรรยาบอกอ้าว
ใช่ ไม่มีเราก็รู้สึกเออเพราะเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าหนังมันตัดแบบไหนถึง
ครับ
เออเข้าใจเข้าใจค่ะ
ไหนอะไรไม่มีใครรู้จนกระทั่ง
ครับ
มีภาคหนึ่งตอนตัวอย่างเพื่อจะ continue ภาคสองอ่ะ
ภาคสอง
เริ่มเห็นเราออกมานิดนึงฟันปุ๊บแล้วก็ปุ๊บตัดหายไป
โผล่มาแล้ว ที่เห็นออกมาคือเห็นแต่แขนนะคะ
ครับเสร็จแล้ว
ปึ๊บ
เสร็จแล้วยิ่งไปกว่านั้นครับตัว
ไม่ใช่ล้อเล่น
ครับ
ตัวอย่างภาคสองเนี่ย มันก็มีอีกหลายฉากมากเลย
อ่าฮะ
ค่ะ
เราก็คาดหวังว่าภาคสองเนี่ย
มาแล้ว
มันก็จะเห็นอีก ก็ปรากฏว่าบางฉากไม่เห็นอีกฮะ หนังมันมีภาคสามเว้ยคือ
เออ
ตอนแรกเราเข้าใจว่าหนังมันถ่ายปีเดียวก็จบ
ครับ
เพราะหนังเรื่องเดียวจบแป๊บเดียวถ่ายจบ
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็จบอะไม่แฮะนานเข้านานเข้านานเข้าภาคสามภาคสี่ไม่จบ ทีแรกเนี่ยผมจะแต่งงานตั้งแต่ก่อนเล่นหนังแล้ว ผมก็จะคุยกับแฟนบอกว่าเดี๋ยวรอให้หนังถ่ายจบเดี๋ยวก็แต่งละ
<laughs> ครับ
จนกระทั่งหนังภาคสามท่านมุ้ยก็บอกว่าเออเบิร์ตฉันว่าเดี๋ยวคุณแต่งงานก่อนดีกว่า
ค่ะ
<laughs>
ท่านก็เลยขอสมรสพระราชทาน
อ๋
ครับผมโอ้โห
ให้ครับแล้วก็บอกให้แต่งงานก่อนก็
อ
อืม
อืม
เลยขอไปแล้วก็ได้รับพระราชทาน
ทำไมพี่ไม่ถามท่านมุ้ยเลยว่าท่านมุ้ยผมออกตอนไหน <laughs> ภาคไหน
เปลี่ยนไปครับคือมันค่อยๆเปลี่ยนอะ
อือฮึ
หมายถึงว่าตอนช่วงแรกเนี่ยผมคิดว่าผมไม่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนอะไรนะ
ครับ
แต่พอมองย้อนกลับไปแล้วอะเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเยอะหมายความว่าเราก็เรารู้สึกได้เลยว่าถ้าเกิดเรายังเป็นทหารเหมือนเหมือนปกติที่ไม่เป็นดาราเลยนะฮะเราก็จะคงจะไม่ได้รู้จักหลายๆอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง
อือฮึ
เหมือนปัจจุบันนี้นะครับรวมถึงการที่มีคนมารู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ยคงจะไม่มีโอกาสลักษณะแบบนั้นก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเหมือนกับชีวิตผมเนี่ยเกิดสามครั้ง
ยังไงคะ
เกิดครั้งแรกเนี่ยคือเกิดจากพ่อแม่ได้มีชีวิตลืมตาดูโลก
ครับ อือฮึ
อืม
ก็เป็นบุญคุณอย่างหนึ่งของพ่อแม่ละ
ค่ะ
ครับ
เกิดครั้งที่สองของผมเนี่ยคือเกิดหลังจากที่ผมสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้
อืมอืมอืม
คือเกิดคือ มีอาชีพแล้วรู้ตัวตนตัวเองว่าตัวเองคือทหาร
ค่ะ
เราชอบอะไร
ค่ะ
นั่นเป็นการเกิดครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ส่วนการเกิดครั้งที่สามก็คือผู้ให้กำเนิดก็คือท่านมุ้ย
ครับ
เกิดในวงการบันเทิง
ค่ะ
อืม
ก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วๆไปอะไรเงี้ยก็คือเป็นอีกอ่าเหมือนกับวิถีชีวิตหนึ่งที่แตกต่างจากอาชีพทหาร
ครับ
นะครับก็เรียกได้ว่าเกิดสามครั้งนะครับปัจจุบันก็ใช้วิชาชีพทหารกับการบันเทิงเนี่ยควบคู่กันไป
อืม อืม
นะครับทางด้านการแสดงก็ทำด้วย
อืม
ค่ะ
production ก็ทำหมายถึงว่าปัจจุบันก็เป็นผู้จัดละคร
อือฮึ
นะก็ทำละครป้อนช่อง
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ด้วยนะฮะแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะทำหนังเรื่องหนึ่งเพื่อตอบโจทย์ให้กับกองทัพ
อือฮึ
คือผมผมรู้สึกว่าผมเมื่อผมโตขึ้นมาแล้วเนี่ยสิ่งใดที่สามารถทำกลับคืนสู่กองทัพได้เนี่ยเราก็อยากทำ
อือฮึ
แล้วผมคิดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นหนังสำหรับกองทัพที่มันไม่ใช่หนังตลกอะ
อืมอืม
อืม
เป็นหนังทหารที่ไม่ใช่หนังตลก
อืม
อือฮึ
ที่ไม่ใช่พูดเนอที่ไม่ใช่แบบผู้กองยอดรัก <laughs> นิ่งงองนิ่งนองอะไม่ใช่
อ่า
ครับ
แบบนั้นมันต้อง
อ่า
hard hard หนักๆได้เห็นการใช้อาวุธได้เห็นวิถีชีวิตที่มันดู
อืม
เสียสละ
เป็นทหาร
มันสมจริง
อืม
จริงๆอ่ะ
เลยถูกไหม
จริงๆเหมือนที่เราเคยดูหนังฝรั่ง
เป็นทหารจริงๆอ่า
อืมอืม
ฮอลลีวูดเหมือนเราดูหนัง อ่า Saving Private Ryan
โอ้โหนี่จะกำลังจะบอกเลยว่าจะมี
ลักษณะแบบนั้นน่ะ
ก็ยิ่งดีเพราะว่าเหมือนพี่เบิร์ดเป็นคนกลางอ่ะเป็นคนใน
อืม
ใช่ครับ
กองทัพแล้วเราก็เอาเรื่องในกองทัพที่คน
ใช่
ใช่
ไม่รู้
มันก็เลยกลายเป็นคนที่อยู่สองสถานะ
มาเผยแพร่ อืม
ผมคิดว่าที่ผ่านมาไม่เคยมี
ครับผม
ค่ะ
แต่ตอนนี้เรามีโอกาสแล้วหมายถึงว่าเราก็รู้
อืม
production เรารู้ว่าจะถ่ายแบบไหนแล้วเรารู้ว่ากองทัพมันใช้อะไรแบบไหนด้วย
อ
ค่ะค่ะ
เราก็ใช้ความมีประโยชน์ตรงนี้แหละฮะความได้เปรียบตรงนี้
ืม อืม
สร้างอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นภาพยนตร์
ครับ
อืม
เก็บไว้ให้กับกองทัพ ความรับผิดชอบก็ก็มากขึ้นครับ
ครับ
คือนอกเหนือจากการรับผิดชอบในเรื่องของตัวเราเองในเรื่องแสดงแล้วอะ
อือฮึ
เราก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของการแสดงของคนอื่นไปด้วย
ครับ
และในขณะเดียวกันเราต้องบริหารจัดการเรื่องของทีมงาน
อือฮึ
ในการถ่ายทำมันมีเรื่องของการบริหารที่มากขึ้นแต่เพียงแต่ว่าผมจะบอกว่าการบริหารจัดการเหล่านั้นน่ะ
อือฮึ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ทหารน่ะถนัด
อืม
อืม
คือเราเนี่ยอยู่กับการบริหารจัดการ ระบบมาตลอดครับ
ครับ
นะเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของคนน่ะ
อืม
เพราะว่าเรามีทั้งผู้บังคับบัญชาเรามีผู้ใต้บังคับบัญชาการแก้ไขปัญหาเช่น ผู้บังคับบัญชามีผู้ใต้บังคับบัญชามีหนี้สินกู้ยืมเงินทะเลาะเบาะแว้งกันตีกันทะเลาะกันอะไรเงี้ยมันเป็นปัญหาโลกแตกที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ย
เออ
ครับ
จะต้องแก้ปัญหาให้ลูกน้องอยู่ตลอดเวลา
แก้ไงพี่แอบถาม
ก็ทุกอย่างครับอย่างเช่นไปทะเลาะกันคือ คุยบ้างไกล่เกลี่ยบ้างทะเลาะคนข้างนอกบ้างรถไปชนกัน
อืมอืม
หนีกันเข้าอะไรเงี้ยเออเรื่องใช่
เพราะเรื่องคนน่ะสำคัญสุดละใช่ไหมคะ
แต่ผมว่าระบบทหารเนี่ยพี่เบิร์ตมีวิธีการจัดการในระบบของทหารที่เอามาใช้ได้ใช่ไหมฮะ
เพราะ ได้ครับจริงๆทุกคนอาจจะเข้าใจว่าทหารมันเหมือนว่าการรบอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทหารยกตัวอย่างเช่น
อือฮึ
ทหารมีการอย่างเช่นการบริหารจัดการถ้ำหลวง
อืม
พี่จะบอกว่าจริงๆแล้ว จริงๆมันไปได้โดยระบบนะพี่จะบอกให้ตามตรงเลยว่าการบริหารจัดการเรื่องของงานสายหนึ่งกำลังพล
ครับ อือฮึ
มันจะบอกเลยว่าการรักษายอดกำลังพลควรจะทำไงบ้างเพราะนั้นการที่ ผู้อำนวยการผู้ว่า เชียงรายขณะนั้นเนี่ย รักษายอดกำลังพลคือต้องรู้ยอดเข้าไปเท่าไหร่ออกเท่าไหร่นี่เป็นงานทางทหารทั้งสิ้น
อืมอืมอืม ค่ะอ๋
อืม
มันไปได้โดยตัวมันเองและ
อ
ครับ
มันท่องเลยครับรักจัดพัดวินัยจัดเบ็ด รักคือรักษายอดกำลังพล
อืมอืมอืม
จัดคือการจัดการกำลังพล
อืม
พัดคือพัฒนากำลังพล
ค่ะ
นะวินัยคือรักษาวินัยในกองบังคับการเบ็ดเตล็ดคืองานทั่วอื่นๆทั่วไปที่นอกเหนือจากงานสี่งานนั้น
อืม เพราะท่านนับตลอดทุกวันเลยอ่ะเข้าออกอ่ะอืม
ใช่ครับ แล้วพี่จะบอกว่าจริงๆแล้วที่บอกว่าไปได้โดยระบบคือหนึ่ง การบริหารจัดการที่ทำเนี่ยมันเป็นลักษณะของกอรมน
ค่ะ
มันจะมีทหารอยู่ที่กอรมนด้วย
อืม ครับ
ดังนั้นการพูดคุยกันเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นการ พูดคุยเป็นบอลลูมที่บริหารจัดการเป็นลักษณะ
อืม
องค์กร
บูรณาการทั้งหมดเลย
บูรณาการใช่แต่ผู้ว่าเป็นคนตัดสินใจเอาแบบนี้แบบนี้การตัดสินใจทางทหารนั้นเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ไม่ใช่เผด็จการ
อือฮึ อือฮึ
มันเป็นการตัดสินใจภายใต้ข้อมูลที่มีอยู่มันจะมีฝ่ายอำนวยการคอยให้ข้อเสนอแนะว่าแนวทางที่หนึ่งแนวทางที่สองแนวทางที่สาม
อืม ครับ
ข้อดีข้อเสียแต่ละแนวทางเป็นยังไงผู้บังคับบัญชาจะตัดสินใจตามข้อมูลที่มีอยู่
ครับ
อืม
ดังนั้นการทำงานของทหารเนี่ยมันใช้ใช้ระบบเป็นระบบครับมันไม่ตัดสินใจโดยโดยตัวคนเดียว ถ้าเป็นการทางทหารเนี่ย
ครับ
พี่ยึดพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระราชทานให้กับหน่วยทหารรักษาพระองค์
อือฮึ
นะครับในวันที่สามธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
อืมค่ะ
ครับผม
นะครับที่บอกว่าประเทศชาติประกอบด้วยผืนแผ่นดินกับประชาชน
อืม
การทำให้ประชาชนมีความสุขเนี่ย ไม่ใช่ ใช้เพียงแค่ศักยภาพทางอาวุธ
อืม
แต่หากอยู่ที่จะต้องทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกภูมิใจ ว่าผืนแผ่นดินที่เขาอยู่นั้นน่ะเป็นแผ่นดินอันประเสริฐสุด
อืม
เป็นแผ่นดินที่เกิดที่อาศัย ดังนั้นจึงขอให้ทหารทุกคนเนี่ยได้ใช้ศักยภาพของกองทัพเนี่ยนะฮะ ทำให้ผืนแผ่นดินมีความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ประชาชนมีความสุขและมีความภูมิใจในผืนแผ่นดินนั้น
ครับ
นะลักษณะแบบนี้มันก็จะกลายเป็นงานของกองทัพออกมาว่า
อืม
กองทัพต้องมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง
อือฮึ
อันนี้คืองานทางทางทหารที่พี่ยึดถือ
ค่ะ
งั้นทหารก็มีหน้าที่ในการดูแลแผ่นดินให้ดี
ครับ
กับดูแลประชาชนให้มีความสุข
ครับ
เมนหลักมีแค่นี้เอง พี่ยึดอยู่อย่างเดียวเลยว่า ไม่มีความสำเร็จใดจะทดแทนความสูญเสียของครอบครัวได้
โอ
ต่อให้เราจะประสบความสำเร็จขนาดไหนก็ตามนะแต่ว่าครอบครัวเราล้มเหลวอะ
้ อืม อืมอืม
เราไปไม่รอด ดังนั้นเราครอบครัวมาก่อนครับ
แสดงว่าพี่ให้เวลาครอบครัวเยอะ ด้วยถูกไหมหรือ balance กันดี
จะจะบอกเวลาเยอะก็ไม่ใช่ต้องบอกว่า เวลาที่ให้ครอบครัวคือเวลาที่มีคุณภาพทั้งสิ้น
Quality time
ใช่ถึงแม้ว่ามันจะมีอยู่น้อยนิด
ค่ะ
แต่เราก็ใช้เวลามันให้เต็มที่มีลูกชายคนหนึ่งอายุห้าขวบ
ครับ
โอ้ยกำลังน่ารัก
นะครับซึ่ง ซึ่งพี่เนี่ย จริงๆวางอนาคตเขาไว้เหมือนกันหมายถึงว่าเราคิดถึงอนาคตไปแล้วว่า เราอยากให้เขาเป็น แชมป์แกรนด์สแลม
หืม
นักเทนนิส
ใช่
ว้าวเพราะ
โอ้โห
คือพี่อยากให้เขา
เขามีความชอบด้วยหรือเปล่าคะ หรือว่า
ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าตอนนี้
แต่เราอยาก
ตอนนี้ยังไม่รู้
แต่เราอยากเป็นความอยากของเราเหมือนเหมือนกับ
เหมือนตอนคุณพ่อเลยค่ะพี่
คุณพ่ออยากให้พี่เบิร์ดเป็นทหาร
คุณพ่ออยากให้พี่เป็นทหาร
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
มันเหมือนกับจริงๆคนเราเนี่ยบางทีมันตอบโจทย์ตัวเราเองแหละ
เออ เอ
ครับ
เราชอบเล่นเทนนิส
อ
อือฮึ
แล้วเรารู้สึกความฝันของเราอ่ะ
ครับ
เราก็ให้ลูกสานฝันแต่ก็ไม่ได้บังคับเขานะฮะ
อืม ค่ะ
ถามว่าปัจจุบันเขาชอบไหมเนี่ยก็ยังตอบไม่ได้แต่เรารู้แหละว่าเขารู้สึกสนุกกับกับการเล่นกีฬา
อื
ครับ
พี่อยากให้เขาไปแข่งวิมเบิลดัน
ม
เฟรนช์โอเพ่น ยู เอส Open ออสเตรเลียนโอเพ่น
เอ
โอเค
สี
อ่
แกรนด์สแลมแกรนด์สแลมเนี้ยสี่รายการเนี้ย
แกรนด์สแลม พี่เบิร์ดปลูกฝังยังไงเกี่ยวกับมันก็ให้เขาดูเทนนิสทุกแมตช์หรือให้เขาจับแร็กเก็ตตั้งแต่เด็กหรือทำยังไงครับ
ไม่ครับ ไม่เคยให้ดูเทนนิสเลยตอนนี้ตอนนี้ยังเลยนะยังครับยังแล้วก็ไม้เทนนิสเนี่ยก็ยังไม่ให้จับจริงจัง
ยังไม่ได้ดูเลยเหรอครับ อือฮึ
เพียงแต่ว่าผมเนี่ยพาเขาไป ตีแบด พาเขาไปว่ายน้ำ พาเขาไป เล่นอื่นๆน่ะ
ค่ะ
เล่นอย่างอื่นเลยไม่เคยไม่เคยตีเทนนิสเลย
ให้สนุก ค่ะ
ครับ
แต่เทนนิสเนี่ยผมฝึกแค่ทักษะของการสังเกตบอลรับลูกกระเด้งลูกกลิ้งลูกคือให้เขารู้สึกมี
โอ้
sense น่ะ
อ่า
sense ทางกีฬาตั้งแต่เด็กแล้วเอาลูกเทนนิสห้อยไว้เขาก็จะมองลูกไปมองลูกมาคือ
เอออย่างนี้ดีเหมือนเราไม่ได้ยัดเยียดให้เขาไง
ไม่ยัดเยียดครับยังไม่ยัดเยียดแต่ทั้งหมดนั้นน่ะมันจะกลับมาสู่เทนนิสทั้งหมดครับ
ค่ะ
วินเชื่อพ่อนะ ถ้าวินตีแบตแรงขนาดนี้นะโอ้โหถ้าวินตีเทนนิสนะรับรองไม่มีใครรับได้แน่ ก็ลักษณะแบบนี้ครับแล้วพอเวลาวิ่งเนี่ยเราเล่นด้วยกันเนี่ยลูกชายก็จะติดผมเวลาเล่นสนุกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
step ซ้าย step ขวาแบบนี้แบบนี้เขาจะวิ่งตามผมแล้วผมก็จะเหมือนกับวินต้องปกป้องมังกรข้างหลังนะพ่อเป็นปีศาจ
อื
โอ
ม
ก็จะเล่นเหมือนกันให้เขาปกป้องมังกรอะไรเงี้ยพ่อก็จะปาลูกคนนี้ไปทางนี้เขาจะวิ่งไปรับปาทางนี้เขาจะวิ่งมารับคือให้เขาคือเล่นเล่นไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยใ
้
ค่ะ
ห้เขาสนุกแต่ยังไม่ให้จับไม้เพราะว่าเขายังเล็กอยู่
ครับ อืม
การจับไม้ลักษณะผู้ใหญ่เลยเนี่ย ไม้เด็กก็ไม่ค่อยอยากให้จับเพราะว่ามันไม่ใช่ไม้ที่เขาต้องใช้จริงแต่รอให้เขา
ครับ
อืม
แข็งแรง
อือฮึ
กล้ามเนื้อมีก่อนเดี๋ยวจับไม้จริงมันแป๊บเดียวครับ
ครับ
คือบางผมคิดว่าบางบางบางคนเนี่ยไปเข็นลูกเร็วไปนิดนึง
อือฮึ
ลูกอะสามารถตีได้จริงตอนเด็กๆอะยังไงมันก็ตีได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่สุดท้ายมันพัฒนาต่อไม่ได้
อ๋อ
แต่ผมคิดว่าช่วงเด็กๆเนี่ยปล่อยอย่างนี้ไปก่อนให้เขาเล่นให้เขารู้สึกสนุกสนานกับการออกกำลังอะ แต่เดี๋ยววันหนึ่งเขาจะกลับมาเล่นเทนนิสเอง
อืม ซึ่งตอนนี้น้องเขาวิดพื้นวันละห้าร้อยหรอ อ๋อไม่ใช่นะคะ
<laughs> วางชีวิตของพี่คือก็รับราชการต่อไปจนเกษียณนี่แหละครับแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าในช่วงบั้นปลายของชีวิตรับราชการสัก พอพี่เริ่มอายุสักห้าสิบห้าเนี่ย เราก็น่าจะเริ่มผันตัวมาพาลูกทัวร์นาเมนต์ละออกทัวร์
โอ้
เริ่มทัวร์ออก
ตอนนี้ผมจะเห็นพี่เบิร์ดในจอทีวีเวลาดูดู True Vision เนี่ยเราจะเห็นพี่เบิร์ดในจอแบบ Wimbledon ยู เอส Open
โอ้โหขอบคุณมาก
เราจะเห็นตามรายการครอบครัวนะคะ
พี่พี่เนี่ยความใฝ่ฝันของพี่เลยก็คือว่า
<laughs>
พี่จะไปนั่งอยู่ที่ center court
นี
อ่าครับผม
แมตช์ชิงแล้วก็ดู
่
กล้องก็จะ pan มาแล้วก็มีคำบรรยายของผู้บรรยายว่า
อ่า
ใช่
นี่พ่อของวินสวัสดี
อ่า นี
นาเล็กก็จะ
จากไทย
่
พูดนานาเล็กก็จะพูดเสียงนิ่มๆหน่อยบอกว่าอ่าโอเคนี่มาแล้ว
แลนด์ อ่า พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กก็จะพากหน่อยว่าปึ๊บปึ๊บนี่นะครับเนี่ยคุณพ่อเขาอาจจะมีการส่งซิก เพื่อให้รู้ <laughs> มีการสัมภาษณ์พอหลังจากได้แชมป์แล้วลูกชายก็จะ
ครับผม
ปาไม้แล้วก็วิ่งขึ้นมากอดพ่อกับแม่บน
โอ้โห
บน
ครับผม
ไอ้คอกที่เขากั้นไว้อะไรเงี้ยเนี่ย
ครับอืม
ค่ะ
ความใฝ่ฝัน
แล้วหลังจากนั้นก็จะเราก็รอให้น้องเขามาออกรายการ Men Story
ครับ
สัมภาษณ์ความรู้สึกของการเป็นแชมป์
ถ้ายังอยู่ถึงตอนนั้น ครับปกติเนี่ยโอ้โหงานยุ่งขนาดนี้เนี่ย
<laughs> ค่ะ
ครับ
เวลาว่างงานอดิเรกทำอะไรครับพี่
ก็อยู่กับการออกกำลังเป็นหลักครับนะครับ อย่าง
อืม
ดูแขนพี่เขาสิคะ
อย่างเช่นที่เรามามาตรงนี้เนี่ยก็คือ Help Me Fitness เนี่ยผมจริงๆผมเป็นหุ้นส่วนด้วย
ค่ะ
อ
อ๋
นะครับ แล้ว
ืม
อ
ก็จริงๆที่เล่นเนี่ย ก็เพื่อทดสอบสำหรับลูกชายแหละ คือเราทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อตอบโจทย์ลูกชายอย่างเดียวเลย
ค่ะ
เรามีวิทยาศาสตร์การกีฬาตรงนี้เราทำอย่างนี้แบบนี้นะครับผมก็เล่นที่นี่เป็นประจำเพื่อออกกำลังกายด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็พาลูกชายมาในวันหยุด
อืม
ครับ
เพื่อให้เขาเห็นว่าพ่อออกกำลังแบบนี้แบบนี้เดี๋ยววันหนึ่งเขาจะซึมไปเอง
โอ้โห
อือ
อ
นะครับก็คืออันนี้
หือ
ืม
คือการออกกำลังกายของผมแล้วก็การเล่นเทนนิสเนี่ยก็ยังเล่นอยู่ยังแข่งขันอยู่เป็นเป็นบางรายการ
อือหือ
ลูกพี่ได้มีเวลาพักบ้างไหมคะ
มีครับมีลูกชายก็สนุกคือทุกวันนี้นะครับเวลากลับบ้านไปตอนเย็นๆนะ
ครับ
ลูกชายรอเล่นกับผมตลอดเวลาคือ
อ๋อ
ไปแล้วผมก็จะไปบินออกไปเล่นข้างนอกกันเขาก็จะรอคอยที่จะออกไปเล่นข้างนอกเพราะว่า
โอ้เท่จัง ค่ะค่ะ
เราก็ไม่อยากให้เขาดูทีวีเยอะไม่อยากให้เขาติดเกมไม่อยากอะไรเงี้ย
อือฮึ
อืมอืม
ครับ
เขาก็จะเป็นเด็กคนหนึ่งที่ outdoor อ่ะ
อือฮึ
คือชอบออกกลางแจ้ง
adventure
ค่ะ
ใช่ครับ
มันๆสไตล์
ใช่
เพราะก่อนหน้านี้มีรายการด้วยนี่ติดตาม
ผู้ชายเลย
ใช่ครับก็จะเป็นรายการของลูกจ๋าป้าป๋ามาแล้วคือเป็นซี
ชีวิตน้องวินใช่ไหมคะ
อืม
รีส์ไม่ใช่เป็นเรียลิตี้ของเกาหลีซื้อลิขสิทธิ์มา
ค่ะ
ครับ
ก็มาทำก็จะมีสี่ครอบครัวของวินเนี่ยก็จะมาสองซีซั่นแล้ว
อือฮึ
ก็จะมีพัฒนาการตั้งแต่เขาแบบสองขวบนิดๆอ่ะเกือบเกือบสามขวบ
อืม
ครับ
จนปัจจุบันห้าขวบก็จะเราเองเราดูในรายการเนี่ยเรายังรู้สึกเลยว่าเขาเปลี่ยนไป
ค่ะ อืม
อือฮึ
คือเราดูซีซั่นหนึ่งอ่ะเขาตัวนิดเดียวเองนะพอซีซั่นสองเขาโตแล้วแล้วตอนปลายซีซั่นเนี่ย
ครับ
เรารู้เลยว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วปัจจุบันพอห้าขวบเนี่ยเขาโตขึ้นอีกครับ ความคิดหรือว่าอะไรเงี้ยเริ่มที่จะพูดจาพูดคุยโต้ตอบ
ครับ
เป็นเพื่อนคุยได้แล้วตอนนี้นะฮะ
อืม อืมค่ะ
สุดท้ายอยากให้พี่เบิร์ตฝากเรียกว่าผลงานตอนนี้หรือมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดเลยค่ะหนังเรื่องนี้
ใช่ครับก็จะมีภาพยนตร์ครับเรื่องขุนพันสอง
ครับ
โดยผมเองเนี่ยรับบทเป็นเสือฝ้าย
อ
นะครับแล้วก็จะมีซีรีส์อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะฮะคือมีช่อง
ื ม ครับ
จี เอ็ม เอ็ม วัน ช่อง สามสิบเอ็ด แล้วก็ตีใหญ่สองช่องโมโนซึ่งตีใหญ่สองนี่ก็เป็นส่วนของแสดงด้วยเป็นผู้จัดด้วยคือทำละครเรื่องนี้ด้วยนะครับตั้งแต่ภาคหนึ่งและภาคหนึ่งภาคสองอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ
นะครับก็จะมีผลงานแล้วก็ผลงานทางทหารเนี่ยก็คือติดตามได้ตาม การแถลงข่าวทั่วๆไปเพราะว่าผมยังรับหน้าที่ในส่วนของผู้ช่วยโฆษกกระทรวงกลาโหมอยู่ด้วย
ค่ะ รอติดตามค่ะเวลามีข่าวเกี่ยวกับกองทัพเมื่อไหร่นะคะ
ครับผม
ได้ครับยินดีครับ
ซึ่งมีบ่อยเหมือนกันนะคะ
บ่อยครับช่วงช่วงนี้บ่อยช่วงนี้ก็กองทัพก็ให้ความสำคัญเรื่องของการปราบปรามเรื่องของยาเสพติดกับเรื่องของหนี้นอกระบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้โอ้โห
อืม ครับ
เวลาไม่พอจะพูดคุยนะคะได้ความรู้แล้วก็รู้จัก พี่เบิร์ดมากขึ้นด้วยจากที่เห็น
ครับ
ครับ
หน้าจอนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
คะพี่เบิร์ดค่ะสวัสดี
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมช่วงหน้านะผมกับโปนบมีทริคอะไรดีๆน่าสนใจติดตามชมช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย True Temper Number One Sharp in Golf สนับสนุนโดย Rioma Maxima
เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวสารของรายการ Men Story เพียง following page และเลือก See First พร้อมกดกระดิ่ง subscribe ใน YouTube และคุณจะได้รับสาระความรู้จาก Men Story อย่างแน่นอน